สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขาน ผู้ทรงอภิญญาครับ เปิดตำนานในวันนี้เป็นตอนที่เนื้อหา ต่อมาจากตอนที่สองร้อยสิบเจ็ด เราอยู่ในเรื่องของตำนานหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค กับเหตุการณ์ที่ท่านไปหลงอยู่ในป่าหาทางออกไม่เจอถึงสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้รับฟังโปรดไปรับฟังกันก่อนนะครับ ทวนความจำกันสักนิดหนึ่งในคราวที่แล้วผมเล่าไว้ว่า หลวงปู่ศรีหรือภิกษุลีในวัยหนุ่ม เดินทางออกจากนครสวรรค์มุ่งตรงสู่ดงดอยทางภาคเหนือ โดยจุดหมายเพื่อจะไปค้นหาและกราบนมัสการพระพุทธบาทสี่รอยที่เมืองเชียงใหม่ ในช่วงแรกหนทางก็สะดวกดีทุกอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรเลย แต่แล้วเมื่อท่านจะไปถึงเขตพระบาทกลับเกิดอุปสรรคอะไรบางอย่าง เครื่องหมายที่ท่านสลักไว้เป็นทิศตามต้นไม้ถูกลบหายไป ทำให้ท่านมิสามารถหาทางออกมาจากป่าได้ เดินหลงวกไปวนมาอยู่หลายวัน เสบียงอาหารก็หมดไม่ได้ฉันอะไรอีกเลย จนกระทั่งในคืนที่เจ็ดได้นิมิตเจอเรื่องประหลาดทั้งคืน ท่านจึงรู้สึกตัวว่า อุปสรรคที่กำลังเจออยู่ทั้งหลายนี้ คงจะเป็นการทดสอบจากเทพเทวาในป่าในเขา ที่กำลังทดสอบจิตใจของท่านอยู่ว่า จะมีความเข้มแข็งสักปานใด มาจนถึงตอนนี้ก็ผ่านพ้นไป แปดวันแปดคืนแล้วครับ วันที่เก้า หลังจากผ่านการทดสอบจิตใจอันหนักหน่วงเมื่อคืนที่ผ่านๆมา ภิกษุลีก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางต่อ ติดก็อยู่ตรงที่ว่าเสบียงหมดตั้งแต่วันที่ห้า ไม่ได้ฉันอะไรมาใกล้จะครบอาทิตย์แล้ว เพราะไม่เจอเขตบ้านคนอีกเลย เป็นคนธรรมดาหลงป่าก็อาจจะตายไปแล้ว แต่นี่ท่านอดทนสุดฤทธิ์ อาศัยแค่เพียงฉันน้ำจากลำธาร เหตุที่ท่านไม่ยอมหยิบหรือแตะผลไม้ในป่า ก็อย่างที่เรียนข้างต้นนั่นแหละครับ เพราะหลวงปู่ท่านเชื่อว่า กำลังถูกทดสอบความอดทนอยู่ จึงพยายามข่มใจให้นิ่ง เพราะก็ไม่รู้จะต้องติดอยู่แบบนี้อีกกี่วัน แต่ในใจก็ยังคิดอยู่เสมอว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงหาทางออกไปได้ แต่ร่างกายคนจะทานทนอยู่ได้สักปานใด วันนี้เหมือนจะโดนทดสอบเรื่องความหิวเต็มๆเพราะมันหิวเหลือเกิน หิวไส้กิ่ว หิวทั้งแสบท้อง จนตัวสั่นมือสั่น ชาไปหมด เดินวกไปวนมาเพราะมันเบลอจนนึกคิดอะไรไม่ออกแล้ว บังเอิญเดินเหลือบมองไปเห็นต้นกล้วยออกหวีสุกเปล่งปลั่งเหลืองอร่าม ใจก็นึกอยากจะเด็ดมากินเหลือเกิน ทนไม่ไหวแล้ว จึงเด็ดผลกล้วยลูกนั้นทันที แต่พลันที่กล้วยถูกเด็ดออกจากเครือจากสีเหลืองสุกเปล่งปลั่ง ก็แปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสีดำคล้ำ มองไปที่เครือหวีมันก็เหี่ยวเฉาเน่าเฟะ กลายเป็นสีดำทั้งต้นกินไม่ได้เลยนี่ท่านกำลังถูกทดสอบอะไรอีกแค่จะฉันผลไม้มันก็เหี่ยวเฉาหลุดปร่วงลงต่อหน้าต่อตา นึกอะไรไม่ออกไปต่อก็ไม่รู้จะไปทางไหน งั้นก็เดินวนมันอยู่ตรงนี้แหละ ท่านตัดสินใจวางบริขาร เดินจงกรมอยู่รอบๆน่าแปลกครับที่ว่า พอได้เจริญสติปัฏฐานปุ๊บใจจับอยู่แต่แค่ปลายเท้าเมื่อความกังวลความฟุ้งซ่านหายไป ความหิวโหย ก็เหมือนจะหายไปด้วย หายเป็นปลิดทิ้งเลย วันนั้น ท่านจึงแทบไม่ยอมละออกจากการเจริญสติในวันนั้นทั้งวัน เพราะสิ่งนี้ได้ช่วยดับความกระวนกระวายและความทุกข์ทางกายได้จริง เดินจงกรมไปตาก็มองไปตามพื้นดินรอบๆในป่าใหญ่ เห็นใบไม้หลุดปร่วงลงมาจากต้น จากสีเขียวขจี แปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นความเหี่ยวแห้งแหลกสลายกลายเป็นผุยผง แต่เมื่อเงยหน้ามองขึ้นบน พืชพันธุ์นั้นกลับงอกงามเป็นต้นเป็นใบเจริญเติบโต มองลงมาตรงกลางกลับกลายเป็นใบแก่ เริ่มเขียวเป็นเหลืองแล้วก็หลุดร่วงลงมาอีกแล้ว หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่เช่นนี้ นี่คือวัฏฏะสงสาร ก็ให้หวนนึกได้ถึงธรรมที่พระพุทธองค์ได้แสดงมาท่านตรัสไว้ว่า ธรรมของพระองค์เป็นเพียงใบไม้แห้งเพียงหนึ่งกำมือเท่านั้น ส่วนธรรมที่เหลือสุดแท้อย่างถึง เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติยังมีมากมายดุจดังใบไม้ในป่าใหญ่ เรียนรู้เท่าไหร่ก็เรียนไม่หมดหรอก หากเราไม่มาหลงอยู่ที่นี่ ก็คงไม่ได้กระจ่างแจ้งในข้อคิดข้อนี้ ก็ยกมือไหว้สาธุในธรรม ฉับพลัน สายตาของภิกษุลีก็กลับมามองเห็นเครื่องหมายบอกทิศที่ตนเองทำสัญลักษณ์สลักไว้ ถ้าใครตามมาจากตอนที่แล้ว เครื่องหมายนี้ของท่าน ดูเหมือนจะหายไปครับ ทำให้ท่านเดินหลงป่าอยู่นาน ซึ่งก็ดูเหมือนว่า จะไม่ได้มีใครมาลบออกไปเลยด้วย แต่ท่านมองมันไม่เห็นเอง ตาของท่านสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ดีใจมาก ในที่สุดก็หาทิศทางเดินไปต่อได้แล้ว วันที่สิบ หลวงปู่ท่านเดินมาเรื่อยๆทำเครื่องหมายสลักไว้เป็นระยะระยะ ไม่รู้หรอกจะถึงหรือยัง แต่ใจก็บอกว่าใกล้เต็มทีแล้ว แต่ใกล้คราวนี้คือใกล้แบบใกล้จริงๆนะ รู้สึกมั่นใจกว่าทุกครั้ง จนลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เดินจนกระทั่งจวบจวนเวลาเย็น จึงหยุดแวะพักที่โคนต้นไม้ แต่ในขณะที่จะเดินหาฟืนมาก่อกองไฟเตรียมปักกลดนั่นเอง ท่านก็ได้ยินเสียงร้องครางฮือดังขึ้นรับส่งกัน เสียงร้องของมันชัดเจนว่าต้องเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่เป็นแน่แท้ ก็รู้สึกเฉลียวใจ เพราะเหมือนมีอะไรผิดปกติที่ข้างทางเดิน จึงหันไปมอง ก็ได้เห็นว่า บัดนี้ มีดวงตาของเสือโคร่งตัวใหญ่สองตัว มันกำลังแอบซุ่มจ้องมองท่านอยู่เงียบๆข้างพุ่มไม้ มันมาจ้องมองท่านอยู่เช่นนี้น่าจะนานแล้ว ต้องการอะไรน้อ จะรอดักกินหรือเปล่า แต่ถ้ามันจะกินป่านนี้คงพุ่งออกมางับคอไม่เหลือซากไปแล้วกระมัง พวกเจ้าต้องการอะไร พระหนุ่มภิกษุลีถามไปด้วยใจที่เมตตา ทันใดนั้นเสือใหญ่สองตัวก็ครางกระหึ่มก้องลั่นป่าจนเสียงหลีดปริงเรไรที่ดังระงมลั่นเงียบไปชั่วขณะ เสียงนั้นดังสนั่นแก้วหูไปหมด แต่ก็หาทำให้ภิกษุลีตกใจไม่ เพราะท่านสัมผัสได้ว่า สิ่งนี้มิได้เป็นการข่มขู่หรือจะกระทำอาฆาตมาตร้ายแต่อย่างใด ชรอยมันอาจจะพูดบอกความในใจเป็นภาษาของมันกระมัง หลวงปู่กล่าวติดตลกว่า มันอาจจะพยายามหาวิธีบอกทางท่านอยู่ก็ได้นะแต่ท่านฟังไม่ออก งั้นเราไปแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไร หลวงปู่ศรีเดินผ่านหน้าพวกมันไปตามปกติ ค่อยๆเดินแบบเงียบๆกิริยาสำรวม พวกมันทั้งสองตัวก็ไม่ทำอะไรท่านจริงๆด้วยครับเพียงแต่จ้องมองดูอิริยาบถของท่านอยู่อย่างเงียบๆซุ่มหมอบอยู่ที่เดิม ภิกษุลีปักกลดแล้วก็นั่งเจริญภาวนาจนถึงเช้า ลืมตาขึ้นมาอีกทีก็ไม่เห็นพวกมันแล้ว วันที่สิบเอ็ด ในเช้าของวันนั้นภิกษุลีเก็บเครื่องบริขารก็มีความมั่นใจแปลกๆวันนี้ล่ะ เราจะออกจากป่านี้ได้สำเร็จ เราไม่รู้หรอกนะว่าเราจะทำยังไงแต่เดี๋ยวเราจะเจอหนทางอย่างแน่นอน หลวงปู่ท่านเล่าว่า ไม่รู้นะว่าตอนนั้นเป็นการปลอบใจตนเองด้วยหรือเปล่าเพราะกำลังวังชาเรี่ยวแรงก็ถดถอยเต็มทีเรียกว่าฮึดฝืนจนสุดก๊อกแล้วหากวันนั้นออกมาไม่ได้ คงขาดใจตายอยู่ที่นี่แหละ แต่ท่าน ก็ยังคงฝืนสังขารเดินต่อมาเรื่อยๆแบบไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งสายตาของท่าน เหลือบมองไปเห็นคนจนได้ครับที่เดินนำท่านอยู่ไกลลิบ คนจริงๆด้วยพระหนุ่มภิกษุลีดีใจอย่างที่สุดเพราะตัวท่านเองไม่ได้เห็นผู้คนอีกเลยมาตั้งสิบเอ็ดวันแล้ว จึงเร่งฝีเท้าตะโกนเรียกโยมหยุดก่อน คุณโยม เดินตามอยู่นานจนกระทั่งทั้งสองหันหน้ามา ทั้งคู่เป็นชายหญิงไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ผัวเมียกันหรือเปล่า แต่ดูหน้าตาผิวพรรณผุดพองงดงามก็แปลกอยู่ เพราะดูจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวป่าสักเท่าไหร่ แต่ในเวลานั้นไม่ทันให้ได้คิดอะไรแล้วครับ หลวงปู่เข้าไปพูดคุยเจรจา เล่าถึงที่มาที่ไปให้ทราบพอสังเขป ชายหญิงทั้งคู่ไม่พูดอะไรมากเพียงแค่มองตากันแล้วก็ยิ้มก่อนจะหยิบสิ่งของบางอย่างถวายส่งให้พร้อมกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำ รับฉันนี่ก่อนนะขอรับพระคุณเจ้า หลวงปู่ศรีได้เล่าว่าสิ่งที่โยมทั้งสองถวายเป็นของแปลกๆมันเหมือนยาลูกกลอนปั้นเป็นเม็ดเท่าผลพุทรา แต่ว่ามีกลิ่นที่หอมรันจวนชื่นใจเป็นอย่างมาก ท่านไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต โยมผู้ชาย ส่งถวายให้ท่านแล้วก็พูดว่า พระบาทอยู่ใกล้ท่านแล้วหนา ฟังเสียงช้างให้ดีนะขอรับพระคุณเจ้า ภิกษุลี รับเม็ดลูกกลอนกลืนลงคอแล้วซดน้ำตามอย่างกระหายอึกเดียวหมดกระบอก ฉับพลันนั่นเองหลวงปู่ได้เล่าว่า ได้เกิดอาการประหลาดขึ้นกับกายท่าน เหมือนมันมีพลังแห่งความเป็นทิพย์ไหลแผ่ซ่าน เกิดความปีติขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันเป็นความสุขที่ยากเกินจะบรรยาย ความเหนื่อยล้าความหิวโหย ที่สะสมมาสิบกว่าวันหายไปหมด อิ่มทิพย์ อิ่มเอิบ อิ่มอกอิ่มใจแบบบอกไม่ถูกไม่ต้องฉันอะไรอีกแล้วในชีวิตตายลงตอนนี้เลยก็ยังได้ หลวงปู่เล่าว่ามันถึงขั้นนั้นเลยจริงๆนะครับจนเผลอหลับตาพริ้มด้วยความสุขใจไปชั่วครู่ แต่พอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่า ชายหญิงสองคนได้หายไปแล้วจะหายไปไหนได้ว่องไวขนาดนี้มีแต่ป่าและป่าตรวจดูรอยเท้าก็ไม่เห็นอีก หรือชะรอยว่าทั้งสองคนจะเป็นเทพบุตรเทพธิดา ที่นำสิ่งอันเป็นทิพย์มาถวายให้ จึงได้สวดภาวนากล่าวคำอนุโมทนาให้ศีลให้พรแก่เทพพยดาทั้งสองนั้น บัดนี้เรี่ยวแรงและกำลังวังชาได้กลับคืนสภาพมาหมดแล้ว หลวงปู่ท่านเดินไปด้วยใจที่มุ่งมั่นเต็มร้อย วันนี้แหละ ถึงแน่ๆ หูก็คอยฟังเสียงเป็นระยะระยะ เพราะโยมที่ได้เจอในป่าเขาบอกให้คอยฟังเสียงช้างให้ดีแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยครับ พอเดินไปอีกนิด ท่านก็ได้ยินเสียงช้างร้องส่งต่อกันเป็นทอดๆจึงเดินไปตามทิศทางของเสียงนั้น ก็ได้เห็นโขลงช้างป่าโขลงหนึ่ง พวกมันกำลังเดินมุ่งหน้าขึ้นเนินสูงขึ้นไปทางทิศเหนือเหมือนจะเดินไปที่ไหนสักแห่ง หลวงปู่ท่านจึงอาศัยแอบเดินตามพวกมันไปด้วย เดินไปเรื่อยๆก็ไกลอยู่พอสมควร พวกช้างมันไปหยุดที่สันเนินลูกหนึ่งก็สูงอยู่ท่านจึงเดินไปต่อเพื่อสำรวจว่าด้านบนนั้นมีอะไรอยู่ เดินขึ้นมาอีกก็เล่นเอาหอบเลยแหละ แต่แล้วภาพที่ได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของภิกษุลีก็ทำให้ท่านหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เพราะท่านได้เห็นรอยของพระพุทธบาทครับ ที่ประดิษฐานอยู่ณกึ่งกลางของป่าแห่งนี้เอง และที่สำคัญมิได้มีรอยเดียวด้วยครับ แต่มีรอยประทับอยู่ถึงสี่พระบาท ที่ประทับซ้อนกันอยู่ ท่านได้เห็นเองกับตาแล้ว น้ำตาแห่งความปิติของภิกษุลีก็ไหลออกมาด้วยความปลื้มปริ่ม นึกถึงความยากลำบากกว่าจะฝ่าฟันต้องยอมอดข้าวอดน้ำเดินหลงอยู่ในป่าถึงสิบเอ็ดวัน ในที่สุด เมื่อมีความพยายาม ความสำเร็จก็จักบังเกิดจนเห็นผลจนได้ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้กลายมาเป็นวัดพระพุทธบาทสี่รอยอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งตำนานว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้ในอดีตการหลายมหากัปพระพุทธเจ้าในการก่อนเคยเสด็จผ่านมาเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ และได้ประทับรอยพระบาทไว้ณสถานที่เดียวกันแต่ต่างช่วงเวลาถึงสี่พระองค์ ก็คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนา พระพุทธเจ้ากัสสปะ และพระสิทธัตถะโคตมะพุทธเจ้าในภูมินี้ของพวกเรานั่นเอง ปัจจุบันได้มีการสร้างพระวิหารครอบไว้ใหม่แล้วโดยท่านครูบาศรีวิชัยเพื่อเป็นการรักษารอยพระพุทธบาททั้งสี่รอยนี้ให้คงอยู่สืบไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน เมื่อหลวงปู่ศรีท่านมาถึงที่นี่ได้กราบนมัสการปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดถวายเป็นพุทธบูชา และได้เพียรเจริญสมถะวิปัสสนาอยู่ที่รอยพระบาทนี้อีกหลายวัน ได้โปรดเมตตาให้พรแก่โขลงช้างที่คอยเฝ้าพระบาทแล้วจึงเดินทางกลับเพื่อไปแสวงหาในการเรียนรู้ต่อไป เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ ชมคลิปจาก Double Colour แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมติดตามเรา กด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ